ขับตามจักรยาน เมื่อคืนเปิดดูเรื่องบ้องอะมันจะขี่จักรยานเนี่ยนะ วันนี้เขาต้องเอารถมา บรรทุกจักรยานมานะ ใช่ไหม
อือหือ
แล้วก็เอาจักรยานนะลงถนน
แต่เขาก็อาจจะเป็นคนในพื้นที่นี้ก็ได้นะ
อ๋อคนอาศัยอยู่ที่นี่
อือหือ
นี่ไงร้านอาหารแบบนี้ไม่ได้ว่าเป็นร้านหรูนะเมย์เป็นแค่ร้านอาหารนะ แต่อยู่ริมทะเล นี่เลยเก็บภาพจักรยาน อาจจะเป็นชาวต่างชาติไหม
ก็น่าจะนะ
ตรงนี้ไหมจุดชมวิว บริเวณนี้เขาเรียกแหลมแท่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนที่มันมีบ้านอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราเขารื้อออกไปแล้ว ผมเคยมาตกปลานานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเหลือโครงสร้างให้เห็นนะครับ โครงสร้าง ก็ยังมี คนมาตกปลาอยู่นะฮะ น้ำทะเลก็กัดเซาะเหล็กหมดเลยครับ แต่ วิศวกรรมการก่อสร้างก็อยู่ได้นานฮะ ไม่รู้สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็นานมากครับตรงนี้ น้ำใสมากเลยครับ เพื่อนๆดู ขยับลงไปมาก มือถือตกน้ำตายพอดี โห นี่เขาต้องใช้ความสามารถเดิน ลงไปตรงนี้นะ เดินแล้วก็เดินเข้าไปตรงนู้น โห เห็นปลาไหม มีปลา มีปลา ก็พัฒนาขึ้นนะฮะ ตรงนี้สะอาด ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ นักการเมืองท้องถิ่นอะไรเขาคงร่วมมือกันนะครับ เป็นเพราะว่าบางแสนนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ผมก็มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็พัฒนากันไปเรื่อยนะฮะ เขาคือตัวจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอม ผมเข้าใจว่าของปลอม เขาคือตัวจริง นี่เลย นี่ แอบมองเขา
เห็นแล้วถ่ายแล้วถ่ายไปแล้ว
ไม่ทราบว่าคนตกปลาเนี่ยเป็น นักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแบบว่าชาวบ้าน เป็นมืออาชีพ นะครับ เขาคงอยู่อย่างนี้กันทั้งวันเลยเนาะต้องมีสมาธิอยู่กันแบบเงียบๆถ้าหนวกหูปลามันก็ไปหมดแล้วครับ แต่อันนี้คือของจริงนะครับเนี่ยผมนึกว่าของปลอม โอเคครับรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเขาสามมุกกันเขาสามมุกอยู่บนนู้นเลย มองไปไกลๆนู่นนะฮะ ตรงนี้คือแหลมแท่น อันนี้คืออะไรเมสุขาบริการ
ยังไม่ต้องก็ได้มั้ง ดูไม่ได้เปิดอ่ะ
อ๋อเปิดช่วง นักท่องเที่ยวมาป่ะ อันนี้เราตรงไปเหรอ
คุยมันไม่ มันก็
น่าจะตรงไปนะ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวไปคีรีเลยใช่ปะล่ะจะได้ดูแผนที่
อ๋อมันต่อเนื่องกันเลยนี่นะ
ให้มันออกไปทางขวาได้ไงนี่วิ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่นะครับเดี๋ยว เลี้ยวซ้ายนี่ขึ้นเขาสามมุกเลยเหรอเมย์ขึ้นนี่เลยปะ
อ๋อ
เนี่ยเขาสามมุก เนี่ยเพื่อนตอนนี้เราเข้า ทางเข้าเขาสามมุกนะฮะ โหมีปูยักษ์อยู่ข้างๆด้วยฮะ อุ้ยอ๋อ
กำลังจะเดินทางไปจุดชมวิว ยอด เขาสามมุก
วิ่งวนให้รอบเลยนะเพราะว่ามามันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วก็ลงมาแล้ว อันนี้บลูฟิน บลูฟิน อันนี้คือขึ้นทางขวาใช่ไหมเมย์
ใช่อ่ะ เออแต่ตรงๆไปมันคือ
มันลงไม่ใช่เหรอ
อันไหน
อันนี้ขึ้นนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ขึ้นเขาสามมุกแล้วขึ้นเขา
ครั้งที่แล้วเห็นลิง
โอ้เพื่อนๆมาระวังนะมีลิงนอนหงายท้องเกาพุงอยู่เห็นไหม
เอออย่างนี้ต้องเอาอาหารมาให้
<laughs> โอ้เขาห้ามให้
อ๋อห้ามให้แล้วใช่ไหม
ห้ามให้ห้าม
แล้วจักรยานนี่คือแบบว่า รู้จักกัน กับเจ้าถิ่น
โอ้มันชันเหมือนกันนะเนี่ย ไม่จับ โอ้ลิงก็ยังเยอะอยู่นี่นะ
ไป
อ้าวไม่ให้ไปเสร็จแล้ว
ก็นั่นเองธรรมดา
เลงไว้ฮะ
พ้นไหม พ้นไหม
เลง
จักรยานก็ผ่านได้เนี่ยแต่ว่าต้องช้าๆใช่ไหม
โอ้ยมีลูกน้อยด้วย
ลองดูสิอ๋อ
อันนี้เราไปทางไหนนะซ้าย
อ๋อ อ๋อ
โอ้โหนี่ มีจุดจอดรถไหม
เออลงไปเกรงว่าลิงจะ
ลิงมันจะกัดละ
ยังไงล่ะ ไม่คือว่า
โอ้เขาก็ยังไม่ได้มาจัดการอะไรเนาะ
ใช่
จอดแอตรงนี้แป๊บนึง
เขาจะลงอ่ะ
จะลงไปคุยกับลิงแป๊บนึง
เอางั้นเหรอ ไม่ลงนะ
ไม่เป็นไร สวัสดีครับ สบายดีไหม ทำอะไรอยู่อ่ะ ฮะ นั่งทั้งวันเลยเหรอโอ้ เพื่อนๆไปไหนหมดล่ะฮะ แล้วอยู่ดีไหมล่ะเป็นบ้านเลยเนาะ เนาะ นะ มีดูมีดู เพื่อนครับเขามีแยกเขี้ยวด้วยนะ อย่าไปยุ่งกับเขานะ เมย์ มีแยกเขี้ยวด้วย
ไม่ บอก
บันทึกอยู่
ก็เหมือนนี่หว่า นั่งกลางถนนเลยอ่ะ
เจอลิงอีกแล้วลิง มันก็เป็นเจ้าถิ่น นี่เลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมระวังนะอุ้ยเมย์ดูเสร็จเลย
ใช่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 อันนี้ก็คือว่าอาจจะมีอะไร
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ มันตัวใหญ่อ่ะ
อันนี้เขาให้อาหารนะ
อ๋อ
คือบางคันถ้าไม่ให้อ่ะ ไปทำร้ายไอไปทำ เขาเรียกอะไรไม่พอใจอ่ะแบบว่าทำ ไม่มีรถ
คือ สรุปเขาปล่อยให้อยู่ใช่ไหมนะ
เขาปล่อยให้อยู่แล้วเขาก็น่าจะให้อาหารอยู่เพราะว่าไม่มีแหล่งอาหารไง
อุ้ยมีลูกน้อยด้วย เขาสรุปเป็นสงวนใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าไม่มีแหล่งอาหารให้เขาไงเป็นต้นไม้อะไรเงี้ยคือเดิมทีคนไม่อยู่เยอะ
นี่เราไปไหนวนทรายใช่ไหม
ก็วนซ้ายก็ได้นะ
ไล่กันไล่กันไล่ เมย์ดู อยู่บนหลังคารถอีกแล้ว
อาหาร
คือเขาให้
เขาต้องให้บ้าง
เหรอ
เพราะว่าถ้าไม่ให้เขาไม่มีแหล่งอาหารมัน
เฮ้ยตัวนี้มัน
ก็อยู่ไม่ได้หรอก
ดูเนี่ย โอ้
ก็คิดว่าถ้าทำแบบนี้เราจะมีอาหารกินไงอ่ะนั่นไงกินกล้วย
นี่ไงมันมีคนเขาโยนไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าไม่ให้เขาไม่มีแหล่งอาหารเขาก็อยู่ไม่ได้อ่ะ
ไม่มีแหล่งอาหารเนาะ
อืม
นี่ยังงงเลยนะ <laughs> สามสหาย วัดไตรมุขชยาราม โอ้ถ้าไม่เป็นเด็กวัดที่นี่สงสัยได้ไปเที่ยวทะเลบ่อยนะ อันนี้คือทางเข้าวัดใช่ไหมเนี่ย ถ้าเข้าไปอ่ะ เป็นไงเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับลิงก็ยังคงอยู่นะฮะ เยอะด้วย แต่สมัยก่อนเพราะว่า บนภูเขามันก็ เยอะนะ สกปรกอะ่ะเดี๋ยวนี้รู้สึกจะดูดีขึ้นนะ พัฒนาขึ้นมาหน่อย ตรงนี้มันคืออะไรอะเมย์
อืม ก็เป็น สวนสมุนไพรเหรอ
อ๋อจะอยู่แค่โซนนู้นนะตรงนี้ไม่มีเนาะ
ใช่ ก็ตรงนี้ไปก็ออกไปถนนสาย3 134เอ๊ะแต่ว่าต้องเลี้ยวขวาอ๋อเดี๋ยวต้องเลี้ยวหักศอกออกไปอ่ะ ถ้าไปตรงนี้มันจะวนวิ่งย้อนกลับ
คือลงตรงนี้ไปมันจะไปอ่างศิลาปะ
มันต้องลงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวหักศอกออกไปเพื่อไปถนนเส้นหลัก แล้วก็วิ่งขึ้นไปเหนือ ออกเส้นหลักแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
สรุปเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้านี้นะ
ที่ขึ้นมา ใช่ใช่
อันนี้เราลงมาจากเขาสามมุกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเลี้ยวตรงนี้นะฮะ จะไปอะไรนะ นี่
ก็พ่อจะไปอ่างศิลาหรือว่าจะไป
อันนี้มันเข้าหมู่บ้านนะเนี่ย
ไม่มันผ่านได้ไปทะลุออกถนนใหญ่
อ๋อ เฮ้ยตรงนี้มีลิงด้วยยังมีลิงอยู่ อ๋อเขาใส่เขาเลี้ยงว่ะเข้าไปในบ้านน่ะ เม
ก็
ลิงเลี้ยงลิงเลี้ยง
ก็คงต้องอยู่ร่วมกันมั้ง
เข้าไปอยู่ในบ้าน
มันไม่รู้กัน อันนี้ก็ตรงออก ยาวไปได้เลย